สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับไก่แจ้บ้านบังลิกก็ รีวิวนะครับหนุ่มบ่าวสาวปานนะครับผมอันนี้ก็เป็นกำลังจะสู่วัยรุ่นนะครับผม4 เดือนบวกๆโอ้ตัวนี้สวยได้นะดูอันนี้เป็นสีเบญจรงค์นะครับผม เป็นสีเบญจรงค์นะครับแหม ความเข้มกำลังมาเลยนะครับผม เข้มสู่หวานหวานสู่เข้มหรือเปล่านะครับนี่นะ ดูที่ระยะนะครับสร้อยระยะขาสั้นเลยนะดูขาสั้นเลยนะ ขาเขียวด้วยขาสั้นด้วยหางเปิดหางบานเลยนะครับผม เรามาดูเพศเมียล่ะเพศเมีย นี่นะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่ก็เป็นสีเบญจรงค์นะครับเป็นไก่แจ้5สีนะครับได้แก่สี <laughs> มีสีอะไรบ้าง5สีเดี๋ยวมาขอนับก่อนครบไหมเอ่ย นะครับสี แดงทับทิมนะครับผมตรงคอเนะคอด้านบนนะครับ1ล่าง2คือสีงาช้างนะครับผม3คือสีดำนะครับผม4คือสี สีเหลือง5สีเขียว <laughs> หาละ5สี นะครับผมก็เป็นจักคือ5นะครับผมอกดำเลยอกดำเลยนะครับผมดูเพศผู้ไปแล้วนะครับสำหรับขาดูขาเพศเมียนะฮะ ขาเพศเมียนะขาสั้นเลยนะฮะเห็นไหมขาสั้นเลยนะครับผม เดินให้เพื่อนๆชมอีกสักรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง let's go ไป โอเคนะครับไก่แจ้บังลิกขอบคุณนะครับผมที่ติดตามเพจไก่แจ้บังลิกจ้ะบ๊ายบาย